สวัสดีครับเพื่อนๆ เดินชมไม้กัน สักนิดนะครับ ช่วงนี้เริ่ม มีเวลาได้ทำไม้เริ่มเยอะขึ้นหน่อยนะครับ นะครับ พวกนี้ก็เป็น ตอใหม่ๆกำลังสร้าง พวกนั้นก็เป็น มะขามนะครับที่กำลังสร้างไว้ อ่า อันนี้ พวกตอหมักเล็กหมักน้อยกับ ต้นอรพิมนะครับที่ ซื้อมา หกเจ็ด ตอนะครับ แล้วก็เจอหนาว ใบฝ่อไปหมด แล้วก็คิดว่ามันตายแล้วนะครับ นี่ผ่านมา เดือนครึ่งแล้ว เพิ่งผลิใบกันหมดนะครับ รอดหมดนะครับ เดี๋ยวก็รอให้รากเดินแข็งแรงแล้วค่อยเริ่มสร้างต่อ เพราะว่า เนี่ยครับ เดือนกว่าแล้วเพิ่งเริ่มขึ้นเป็น ยอดอ่อนเล็กๆ ในใจผมคิดว่าตายแล้วนะครับ ครับ ค่อยๆสร้างไปนะครับ ช่วงนี้ก็มีเวลาแล้วนะครับ ใคร สนใจอยากมา นั่งทำไม้ด้วยกันก็ ทักเข้ามาได้นะครับ ก็จะมีเวลาว่างตอนลูกไปเรียนช่วง เก้าโมงถึง บ่ายโมงกว่าๆนะครับ นะครับ ก็จะได้ ได้ทำต้นไม้สักหน่อย อีกสักพักหนึ่ง น่าจะเริ่มพอเป็นทรงกันขึ้นมาบ้างนะครับ ชุดใหม่ ปีนี้ ลูกเข้าเรียนและมีเวลาก็ ว่าจะตั้งใจทำไม้สวยๆออกมาสักชุดหนึ่งนะครับ ก่อนหน้านี้นี่แทบไม่มีเวลาเลยนะครับ แค่รดน้ำประคองก็ได้ทำวันละนิดหน่อย ช่วงนี้อากาศ ร้อนจัดๆเลยนะครับ อย่าลืมรดน้ำให้ถึงนะครับ น้ำเช้านี่สำคัญสุดนะครับ นะครับ พวกนี้ พอต้นไหนที่ เอ่อ โดนแดดเผาแรงมากๆนะครับ แล้วก็ ใบเหี่ยวไปรีบเอาออกนะครับ นี่ก็จะ ผลิใบใหม่กัน เป็นยอดแดงๆ กล้องไม่โฟกัสนะครับ เนี่ยครับ พวกนี้คือ เหี่ยวจากแบบ ขาดน้ำไป นิดนึงนะครับ ก็เอาใบออกเขาก็จะฟื้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ก็กำลัง รีบปักชำเองแล้วก็ดัดทำโครงสร้างไว้ปล่อยโต และระหว่างรอก็เจออะไรน่าสนใจก็จะเก็บมา สร้างทิ้งๆไว้นะครับ ส่วนใหญ่ก็ทำเองนะครับ พวกเป็นโครงสร้าง ส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะมาจากการเพาะเมล็ดแล้วก็ปักชำนะครับ แล้วก็ ถ้าซื้อก็เป็น เป็นตอแล้วก็มาทำต่อ ยังไม่มีที่ลงเลยครับตรงนี้ นะครับ ชุดที่คิดว่าตายแต่ขึ้นละ นะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ